สวัสดีค่ะ นาราพาทัวร์ วันนี้จะพามาที่โมมิจิคอฟฟี่นะคะ ตั้งอยู่ถนนข้าวหลามจังหวัดชลบุรี จะพามาชิมกาแฟแล้วก็สถานที่ถ่ายรูปสวยๆ อยู่เมืองไทยนี่เอง ถ่ายรูปแล้วจะได้บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่น osaka เลยค่ะ มาถึงแล้วสามารถจอดรถได้หลังร้านเลยค่ะ เป็นลานจอดรถกว้างๆค่ะ เวลาเปิดปิดจันทร์ถึงพฤหัส 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์ เปิด 7 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่งค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศในร้านด้านในแล้วก็สั่งกาแฟชิมกันค่ะ มีโมจิ เค้กต่างๆ รูปแบบน่ารักน่ารัก น่ากินจังเลยค่ะ มีครัวซองด้วย หลากหลายรสชาติเลย เดี๋ยวน่าจะลองชิมครัวซองดูนะคะ สั่งแล้วนะคะ ได้กาแฟ osaka พรีเมียมลาเต้ แล้วก็ได้กาแฟอีกแก้วหนึ่งเป็น Twilight Cappuccino ส่วนเบเกอรี่ก็ขอชิมเป็นครัวซองไข่เค็ม แล้วก็ครัวซองชาไทยค่ะ กาแฟ Twilight Cappuccino หอมกลิ่นกาแฟนะคะ รสชาตินี่นุ่มละมุน ครัวซองไข่เค็มลาวานะคะ ผ่าตรงกลางนี่ไหลออกมาเป็นลาวาเลยค่ะ รสชาติไข่เค็มก็จะเค็มๆมันๆ หวานนิดๆนะคะ ส่วนแป้งของครัวซองเขานุ่มนุ่มมาก ส่วนครัวซองชาไทย เป็นแป้งชาโคนะคะ ไส้จะเป็นชาไทย รสชาตินี่เหมือนดื่มกาแฟชาไทยเลยค่ะ หวานกำลังกินนะคะ รวมๆ อร่อยค่ะ ตอนนี้กินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน บรรยากาศสถานที่นะคะ เหมือนอยู่ osaka ที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ สวยทุกมุมเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวถ่ายรูปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อว่าคลิปหน้านาจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันค่ะ